Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling.
ใครมีแบงค์20ใจเย็นๆอย่ารีบแจกให้ด้วย รวมไปถึงวิดีโอด้วย ติดตามเพจไว้แล้วติดตามไว้ด้วยนะ ใครมีแบงค์20มาครับเดี๋ยวแจกตุ๊กตาปลาหมึกเลย
Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again.
เดี๋ยวโทรศัพท์มือถือมีกันทุก
Come get lost with me. Come get lost with me.
ครับผมขอบคุณเจ้าของสถานที่ด้วยนะครับในส่วนของโรงเรียน
อุตรดิตถ์ดรุณีค่ะ เจ้าของพื้นที่ในวันนี้รวมไปถึงน้องๆ จากโรงเรียนอุตรดิตถ์ดรุณีด้วยนะคะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แล้วก็สนุกสนานกันมากสำหรับกิจกรรมเล่นเกม รวมไปถึงประชาสัมพันธ์
ครับนะครับต้องบอกว่าสนุกจริงๆ ฝนก็ทำท่าจะตกมาแต่เราไม่กลัวเนาะ
บอกแล้วว่า Friday สรรพสินค้าจัดจ้านในย่านนี้ เพราะฉะนั้นติดตามสถานีต่อไปของเราว่าเราจะไปเยี่ยมชมสถาบันไหนกันนะคะ
หรือว่าสถาบันไหนอยากให้เราไปหาท่านก่อน
แจ้ง
แจ้งมาได้เลย
ได้เลยนะคะแจ้งมาที่เพจ Friday สรรพสินค้าได้เลย
จ้า
แล้วฝากไว้ด้วยที่ Food Hall นะคะชั้น2 Friday สรรพสินค้าโฉมใหม่
ใส่ใจ
โฉมใหม่
New Normal <laughs>
ใส่ใจ New Normal เรามีมุมที่เล่น Wi-Fi ฟรีได้ด้วย
ครับผมน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับไปนั่งทำการบ้านไปนั่งทำรายงานรอผู้ปกครองมารับได้เลย
ได้เลยค่ะนั่งรอก็ได้และตอนนี้เรามีโปรโมชั่นสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษากันอยู่ตามที่เราได้มาประชาสัมพันธ์ในวันนี้เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปใช้สิทธิ์ของคุณนะคะแล้วเจอกันสถานีต่อไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ